สบายดีมาพบกับบ่าวน้อยใจบุญอีกตามเคยเนาะมื้อนี้เราก็จะมาเว้าเรื่องอ่าการศึกษาในประเทศลาวของเราเนาะในช่วงนี้แม่นขาดแคลนครูอาจารย์สอนเนาะซึ่งเหตุผลที่ว่าเป็นหยังจึงขาดแคลนครูอาจารย์ในการสอนนักเรียนอยู่ในชนบทเนาะหรือว่าในตัวเมืองก็แล้วแต่ส่วนหลายจะขาดแคลนหลายเติบเนาะเพราะว่าครูอาสาที่เขาเจ้าไปสมัครไปเป็นครูสอนเนี่ยต่างๆเนาะเขาเจ้าได้ลาออกเนาะเพราะว่ามันบ่มีเงินเดือนจะกินเนาะก็คือแบบเจ้าไปสมัครได้ปีหนึ่งสองปีสามปีหรือว่าสิบปี สิบเอ็ดปีแต่ก็บ่มีมีวีแววที่จะเข้ารัฐกรเนาะ เจอหลายคนเจอหลายทานที่ว่าไปเป็นอาสาสมัครแล้วใช้เวลาห้าปีหกปีเจ็ดปีหรือว่าสิบปี แล้วบ่ได้เข้ารัฐกรเนาะไปเสงยามใดก็บ่ผ่านอย่างต่างๆหั้นนะก็เลยจำเป็นต้องลาออกไปเนาะการที่ลาออกไปก็เฮ็ดให้ทางโรงเรียนอย่างต่างๆบ่ขาดครูสอนเนาะก็เลย ขาดแคลนครูสอนแล้วก็นักเรียนก็นักเรียนก็เรียนไป ในระยะหนึ่งหรือว่าเรียนไปส่ำใดส่ำหนึ่งเขาเจ้าก็ลาออกออกจากโรงเรียนแล้วไปเฮ็ดเวียกงานทำหรือว่าไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยบ่อยู่อยู่ต่างประเทศบ่อย่างต่างๆเนาะ ซึ่งช่วงนี้หรือว่าใน แต่ละช่วงที่ผ่านมาเนาะก็เห็นหลาย อาจารย์ที่เขาเจ้าลาออกไปทั้งหญิงและก็ชายเนาะทุกคนก็คือแบบขาดแคลนอาจารย์ก็ย้อนเหตุผลแบบนี้เนาะเพราะว่าทางรัฐบาลเราบ่ได้ จัดตัวเลขรัฐกรมันหลายกว่านี้เนาะก็เลยเฮ็ดให้ครูอาจารย์ที่สอนนักเรียนก็เลยลาออกไป หลายพอสมควรเนาะก็สิเห็นอยู่เขตชนบทเขตตัวเมืองเนี่ยต่างๆที่เห็นออกเนาะซึ่งนักเรียนก็ ร่ำร้องไห้เนาะเพราะว่าอาจารย์ ฮักอาจารย์เพลงเนาะที่ว่า มีความผูกพันกันเนาะก็บ่ได้รัฐกรก็เลยลาออกไป ก็เห็นหลายท่านอยู่เนาะก็น่าเห็นใจอีดีสำหรับผู้ ผู้อาสาเนาะซึ่งมันขาดแคลนแน่นอนอยู่แล้วเนาะซึ่งอาจารย์คนหนึ่งจะมาสอนนักเรียน แต่ละคนแต่ละห้องเนาะเขาเจ้าก็สิแบ่งจัดสรรกันสองคนสามคนเนาะรับใน เจ็ดแปดห้องก็มีเนาะ อันนี้มันน่าเห็นใจเนาะอาจารย์คนหนึ่งมีสอนสองห้องเนาะ ซึ่งปบไปปบมาเนาะอยู่เขตชนบทอย่างต่างๆมันมันสิเป็นในรูปแบบนั้นเนาะในการศึกษาของลาวเฮาเนาะ ก็ถือว่าถ้ามีอาจารย์ดีๆอาจารย์เก่งๆเนาะเข้ามาสอนก็คือจะเฮ็ดให้ระบบการศึกษามันพัฒนาไปเนาะแต่นี่ทางอาจารย์เขาเจ้าก็เป็นคนที่ว่าเออ สอนไปเนาะแต่ว่าบ่ได้เงินเดือนอย่างต่างๆหั้นนะสอนไปฟรีๆในระยะ สองสาม ปีเนาะบางคนก็ท้อถอยแล้วก็ออก ออกจากครูอาสาเนาะมาเป็นประชาชนทำมาหากินแนวอื่นไปสินะ เลยเฮ็ดให้ ระบบการศึกษาของลาวเฮานี่ก็อยากอยากก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะเพราะว่าขาดอาจารย์สอนในเขตชนบทนี่บ่มีอาจารย์สอนเลยก็มีเนาะก็มีแต่อาจารย์คนหนึ่งสองคนที่สอน มันมันมันขาดแคลนแบบนี้เนาะมีครูจำเป็นก็มีเนาะพอสอน อันนี้ก็น่าเห็นใจน่าเห็นใจอ่าประชาชนเขตนอกอย่างต่างๆ ที่ลูกหลานเข้าโรงเรียน แต่บ่ได้เรียนเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็มีเนาะอันนี้ก็มาเล่าคร่าวๆให้ทุกคนได้รับฟังกันแบบนี้เนาะก็อย่าลืมปรับปรุงแล้วก็แก้ไขให้ประเทศชาติของเราหลุดพ้นออกจากความทุกข์ยากความทุกข์จน แล้วก็ให้ทุกคนที่เรียนรู้อย่างต่างๆหั้นนะให้เล็กน้อยลาวเฮาที่เกิดมาเป็นรุ่นใหม่ก็ได้มีการรับศึกษาที่ดีเนาะเพื่อไปพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองนั่นแหละ คือเล็กน้อยที่เกิดใหม่นี่มันจะเป็นทรัพยากรอ่าของประเทศชาติเนาะที่เรียนรู้อย่างต่างๆนะการที่มีอาจารย์สอนที่ดี มีครูที่ดีที่ไปสอนก็จะเฮ็ดให้อ่าทางคุณภาพเนาะความรู้อย่างต่างๆ ก็จะมาเน้นในการพัฒนาคือเว้าไปหั้นแหละทุกคน ก็คือเฮาเห็นหลายๆบ่อนหลายๆช่วงเนาะจะขาดแคลนครูอาจารย์สอน แล้วก็นักเรียนก็ได้เรียนโต๊ะไม้โต๊ะหินที่ว่ามันเขียนหั้นนะไปนั่งเรียนหนังสือเนาะฝาไม้แตะไม้หยังก็หลายเติบเนาะก็ครูก็ขาดแคลนแล้วก็ขาดบ่อนโรงเรียนที่เรียนหนังสือก็ยังยังขาดเนาะบางบ่อนเขตชนบทที่ทางเฮาบ่ได้ไปเข้าถึงอย่างต่างๆหั้นนะอันนี้ก็อยากให้แก้ไขในจุดนี้เนาะบางจุดที่ว่ามันเห็นว่ามันขาดตกบกพร่องหั้นซั่นซะเนาะก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ออกมาเล่าออกมาให้ความคิดเห็นอย่างต่างๆ ก็อย่าลาม่าหรือว่าอย่าอ่าถกเถียงกันหลายเนาะอ่ะขอขอบใจเด้อทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยสร้างคลิปดีๆ และคลิปมีคุณภาพออกมาให้ทุกคนได้รับเห็น แล้วก็รับรู้และสื่อถึงประเทศลาวทั้งหมดเนาะข้อยพยายามที่เก็บภาพเก็บรูปเดี๋ยวมาให้คลิปของข้อยมันสมบูรณ์แบบเนาะอ่ะขอขอบใจบ๊ายบาย